มาแล้ว และ
ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ Diver City โอไดบะนะครับผม อ่าที่ที่ทุกคนจะต้องมาดูกันดั้มแต่เรามาดูเลโก้ เจอตำรวจก่อนเลยตัวแรก ช่วงนี้ก็เหมือนกันทุกที่ครับกำลังโปรโมท เอฟ วัน เอฟ วัน นี่
เอฟ วัน Formula
ก็เลยเอาเขาเลยเอา Speed Champion มาตั้งข้างหน้า นี่ กำลังโปรโมท เอฟ วัน ตรงนี้อันนี้น่าสนใจเดี๋ยวไปดูก่อน นี่เขามีให้เด็กมาต่อเป็นรถ เอฟ วัน แข่งกัน นี่แล้วก็ให้เด็กๆต่อ
ว้าว
เขาจะมี part ที่ต่อเฉพาะสำหรับทำรถโดยเฉพาะเลย พร้อมด้วยคู่มือประกอบด้วย เดี๋ยวผมถ่ายคู่มือไปให้ดู โอเค
นี่แล้วก็เห็นอันนี้เห็นอันนี้น่าสนใจมากเลย
อันนี้ตัวใหม่เพิ่งเพิ่งขายเพิ่งวางขายขายแล้วบ้านเราเพิ่งวางขายเนี่ยครับ
ที่บ้านเรามีหรือยัง โอ้สวยมาก
ตัวนี้พีคมาก
ใช่เพราะมันใหญ่ด้วย
อันนี้อันนี้วางขายก่อนหน้านี้มีตัวที่สอง
ตัวที่สอง
มาเต็ม นี่แล้วมาดูของใหม่มีของใหม่อะไรบ้าง สำหรับเราก็ต้องนินจาโก้ครับ นินจาโก้ก็ นี่ของใหม่
อันนี้ของใหม่นะคะ
ของใหม่ครับ
Dragon Rising
ดากอนมังกรสองหัวกับมังกรหนึ่งหัว
อ๋อ มีสองหัวนี่
อันนี้มังกรสองหัว หมื่นสี่ก็ประมาณ สามพันบาท
สามพัน
สามพันอันนี้ก็สองพัน แล้วก็ตัวนี้นี่ ของใหม่อันนี้
อันนี้คือ New Arrive
Arrival เลยครับ ตัวนี้เพิ่งออกเอาไปต่อกับเมืองเก่าๆที่เคยออกมาแล้ว สองสามชุดได้
อุ้ยแล้วนี่คืออะไรเขาเขียน Exclusive อย่างนี้
Exclusive Lego Store ของเราก็น่าจะเอามาขายอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
มาริโอ
รถมาริโอ ฟอนเทียของเก่าออกมาแล้วอันนี้ อันนี้ที่ญี่ปุ่นน่าจะฮิตเกมนี้ Animal Crossing นี่จะเป็น Exclusive Package
โอ้โห
ก็คือที่เมืองไทย จะเป็นหน้าปกอีกแบบมั้งตัวนี้ผมไม่ได้เล่นก็เลยไม่รู้ว่า
เฉพาะแพ็กเกจใช่ไหมคะ
ยังไง ใช่ แล้วก็ของเด็กน้อย
ดูโป
ดูโป้ดูโป้ของเด็กน้อย
โอ้ที่นี่เยอะมากโอ้นี่นี่ดูโป้
อืม
เป็น
ดิสนีย์
ดิสนีย์ปราสาทดิสนีย์ว้าว นี่ขายนานหรือยังน่าจะขายนานแล้วนะ
นี่ ขนาดแล้ว
เออเพิ่งเห็นน่ารักดี
โอเคแต่ที่ผมจะมา LEGO Store ก็เพราะว่าจะมาดู part ตรงนี้ครับ Pick a Brick ว่ามี part อะไรให้เราหยิบบ้าง จะเหมือนกับเมืองไทยไหม
พิกกับ
มีอะไรน่าสนใจไหม นี่ part ลายอิฐสีขาว
พัดลายอิฐสีขาวบ้านเราไม่มีเหรอคะ
ไม่มีครับ ไม่มีไม่มี
โอ้
ไม่มี
ที่นี่น่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจ
หนึ่งและ
แล้วก็ โอ้ แต่ part ที่เหลือก็กลางๆ สีนี้หายากหน่อย
สีนี้หายาก
อ่า
เขียวนม
อืม สงสัยจะไม่เสียตังค์กัน
<laughs>
part น้อยไปหน่อย โอเค นี่ไปดู Star Wars
สต็อปกันนะ
อันถัดไปครับ Build a Minifig หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบ
อ๋อ
เยน ก็ประมาณ พอๆกับเมืองไทยครับ สองสามร้อยบาท
น่ารักอ่ะเขามาตั้งติดอย่างเงี้ย
ใช่
นะ
ก็คือให้หยิบให้หยิบเลย
มันเหมือนแบบ
อันนี้ไม่รู้ อันเนี้ยเมืองไทยไม่รู้ไปถึงไหนแล้ว ไม่รู้ว่าเมืองไทยอะไรอยู่ แต่ตอนนี้มีชีสที่นี่มีชีส
มีชีสนี่ไงหัวเป็นชีสอย่างเงี้ยค่ะ
หัวชีสใช่
หัวชีส
เหล่าบรรดาเฟรนทั้งหลาย
เฟรนน่ารัก
ของใหม่ อ้าวทำไมของใหม่เพิ่งออกอยู่ข้างล่างทั้งนั้น
เพิ่งออกคือมาลิฟิเซนต์ว้าว
Maleficent นี่ Maleficent เพิ่งออก แล้วก็เจ้าหญิงเบล เอ้ย เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า
ว้าว
น่าสนใจคือนี่ เขาเป็น
เป็นกล่องเพลงไหม
ไม่ไม่ได้มีเพลงแต่หมุนเปิดได้
อ๋อค่ะ
เปิดได้ แต่ว่าซินเดอเรลล่าที่เป็น
โอ้
minifig doll เนี่ย เขาเป็นกระโปรงแบบกลม มันไม่ได้มีทุกเซตนะ กระโปรงกลม ส่วนใหญ่จะเป็นกระโปรงแบนๆ นี่กระโปรงกลม
โอ
นี่ก้ระโปรงแบนจะเป็นแบบนี้ นี่กระโปรงแบน
วงแบน
นี่เห็นไหมกระโปรงแบน มันจะขนาดแค่หนึ่งคูณสองเพจ
อือฮึ ค่ะ
เออแต่กระโปรงกลมมันจะเป็นสองคูณสองซึ่งกระโปรงกลมสวยมาก มันก็จะมีเจ้าหญิง เอ่อซินเดอเรลล่า แล้วก็มีเบล
อ๋อ <laughs> ให้ดูด้วย
โอ้โอ้
thank you อ๋อเดี๋ยวเขาก็อุตส่าห์เอามาให้ดูด้วยเห็นไหมรีวิวนะน่ารักมากเลย
มีการ์ตูนด้วย นี
โอ่้
อืม <laughs>
อ๋อหมุนได้
ว้าว I ประตูเปิดด้วย
ว้าว
อ๋อมีห้องลับอ๋อ
มีห้อง
this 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 minifig can fix this
Yeah, yeah, yeah. Okay.
yeah
This one.
โอเค โอ
มีแบบห้องลับ
้
สามารถเก็บตัวได้
อันนี้เด็ดเด็ด
โอเค ว้าวว้าว thank you
Thank you ありがとうございますพนักงานเขาขาย
นี่แล้วก็มีตัวนี้นี่ minifig ตัวนี้เห็นไหม อันนี้ที่บอกว่าเป็นกระโปรงกลมนะคะน่ารัก
นี่ ซี ทรี พี โอ นี่เพิ่งมาเลย เอา
Exclusive เหมือนกัน
Exclusive เหมือนกัน Exclusive คือ Exclusive ใน Lego Shop ถ้าเราไปพวกแบบอากิฮาบะไอพวกแบบห้างอ่ะจะไม่มีขาย
อืม
เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ โอ้ อันนี้สุดครับ อันนี้เมืองไทยไม่มี โอ้ย อันนี้คนชอบ Horizon เนี่ย แบบผมนี่นะ โดนเลย อันนี้ซื้อเลย
ถึงขั้นเสียงหลงเลยเหรอะคะ
เสียงหลงเลยครับ อันนี้ โห โดนเลย โดนเลย ชอบมาก ชอบมาก โอ้โห เท่าไหร่ หกพันเก้า
ต้องมีหรือเปล่า
หกพันเก้า ทีซะเจ็ดพันเยนนะ เจ็ดพันเยนก็ประมาณพันสี่
เฮ้ยพันสี่กล่องละเหรอ
กล่องละพันสี่แล้วผม
ปาด
สองกล่องครับ
สองกล่อง เฮ้ย หมดเลยเหรอ นี่เขาหมด shelf เลยนะ คุณไม่เหลือให้เขาหน่อยเหรอคะ
ไม่รู้ โอ้โห
<laughs>
จริงๆตั้งใจมาหาดูไดโนเสาร์นะ เจอเนี่ย
โอเค
โอ้ยโคตรถูกใจเลย
เออ <laughs> เสียงดังด้วย
ผมว่าอันเนี้ยเมืองไทยไม่รู้จะเข้าหรือยัง ไม่รู้จะเข้าขายด้วยหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆน่าจะยังไม่เข้าอ่ะ ชัวร์ อันนี้คุ้ม คุ้มกับการมาครั้งนี้มากครับผม
มาไกลต้องโอไดบะ นี่แล้วอันนี้ล่ะคะ
โอเค
อันนี้ไม่ยังไม่เห็นที่บ้านเรา
อันนี้อันนี้ก็ออกใหม่ นี่ก็ออกใหม่ แวนโก๊ะ
อืม
อ่า
สวยมาก
ของจริงสวยนะ สำหรับสายที่ชอบแบบอืม
ทำเป็นแบบว่านูนสูงนูนต่ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เป็นงานศิลปะไปแล้ว อันเนี้ย
อืม
ก็จะหลอกล่อให้ผู้ใหญ่มาซื้อ
บอกว่าให้ผู้ใหญ่สิ
นี่นี่มีอันนึง อันนึง แวนโก๊ะไม่ได้แวนเดียว อันที่สองด้วย นี่อันนี้
โอ้ my god
นี่ Starry Night ก็ชื่อดังก็ยังมีขายอยู่
อันนี้ก็อันนี้มีอยู่แล้วที่บ้านเราใช่ไหมเห็นอยู่เออ
ที่บ้านเรามีแล้วครับ มีสองกล่องครับ
<laughs> สองกล่อง
อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้ของใหม่เหมือนกัน ของฟาวเทน น้ำพุ
ใช่
น้ำพุที่อิตาลี
อ๋อ
แล้วก็เมนาลิซา
อันนี้มาใหม่ที่นี่ใช่ไหม
เมืองไทยก็เพิ่งมาครับ
เมืองไทยก็เพิ่งมา
เพิ่งขาย
โอ้
ขายกันเดือนมีนานี่แหละ
เดี๋ยวนี้แบบว่าช็อปที่ไทยก็อัปเดตไวมาก
สุดยอด เสียตังค์แล้วครับ
สุด อ๋อวันนี้มีอะไร Star Wars
โกคูอันนี้ออกใหม่
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปซื้อในกรุงเทพครับอันนี้
เพราะเราหิ้วไม่ไหวแล้วกระเป๋าเต็ม
เราใช่กระเป๋าเราเต็มแล้วหิ้วหนักมาก
หมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเยน
นี่ตัวนี้ตัวนี้เนี่ย อาร์ ทู ดี ทู ใช่ไหมออกมาสักพักแล้ว
อืม
ตัวเนี้ยเอาไปวางคู่กับตัวเมื่อกี้ได้เลยที่ผมถ่ายไป ซี ทรี พี โอ ขนาดเท่ากัน ถือว่าเป็นไซส์ที่มามาคู่กันได้แล้วก็อันนี้ออกใหม่โอ้
มาเวล
อันนี้แฟนมาเวลต้องมีนะครับ ผมคงไม่ซื้อ เพราะว่า เพราะว่าเยอะแล้วเราเล่นหลายลายไม่ได้ ตัวนี้คือจุดเด่นคือทุกอย่างมันจะเก็บเข้าไปข้างในได้ แล้วพอเรากดปุ๊บมันจะเด้งออกมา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 อย่างนี้
โอ้
นี่เราก็ได้
เลิศ
มาเวลครบเลย
เราก็ได้ minifig ต้องห้าตัว
ใช่ไอรอนห้าตัว ไอรอนแมนแบ็กวินโดว์กัปตันอเมริกาทอฮักเนี่ย คือถือว่าเกือบครบแอดเวนเจอร์หนึ่งชุดละแอดเวนเจอร์หนึ่งเกือบครบแล้วขาดใครรู้ไหมครับ ผู้ชายที่น่าสงสารที่สุดฮอกอายครับ คนที่ไม่มีพลัง
ฮอกอาย
เขาไม่ให้มันในกล่องนี้น่าสงสารจริงไอ้โอ้โหเด็ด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 โอเคโอเค
<laughs> ดีใจสองกล่องนั้นเหรอ
ดีใจสองกล่องนั้นแหละ
โอเค อันนี้นิวอะไรอีกคะ
New Arrival หรอ โอ้โห ตัวนี้คือ
นี่เราเพิ่งไปแฮร์รี่มาก็มีมีรถคันนี้
แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย มันออก Knight Bus เนี่ยบ่อยมากแล้วสองรอบสามรอบแล้ว ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรเท่าไหร่ นอกจากได้ minifig เพิ่มอ่ะได้ minifig มา เพิ่มหนึ่งตัวปึ๊บนอกนั้นก็คือ minifig เดิม
อ๋อ มีแฮร์รี่เพิ่มมาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่แฮร์รี่ไม่ได้เพิ่มมานะ คนนี้ผู้หญิงคนนี้เพิ่มมา
เออ
ทุกครั้งที่ออกเนี่ยก็จะมีรถมีคนขับมีเด็กน้อยอย่างนี้
เลวิ อ่าฮะ
อืม แล้วก็ตัวนี้มัลฟอย
ไอ้ ใหม่เหรอคะ
ใหม่ใหม่ อันนี้ใหม่มาเดือนนี้หรือมั้งหรือมาเดือนที่แล้วเอง
อืม
มัลฟอย House มัลฟอย Manor ก็ฉากนี้น้ำตาซึมกันไปเลยครับฉากนี้ เพราะว่าโดนจับไง พวกพระเอกมาช่วยเพื่อนที่โดนจับอยู่ แล้วก็ได้ดาบเอ่อกริฟฟินดอร์แล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นกับด็อบบี้
เฮ้ยมีด็อบบี้ด้วยอ่ะเซตเนี้ย
ใช่
ปกติมันไม่มีปะ
จำไม่ได้นะจำไม่ได้
เพิ่งเคยเห็นอ่ะ เออแต่ก็ไม่แน่
อันนี้เดี๋ยวไปซื้อเมืองไทยกล่องใหญ่ไปหน่อย
ของใหญ่
ก็ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาก่อน อาจจะมีสักสองกล่องที่อยากได้ แต่ยังหาไม่เจอในนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ครับผม โอเคครับ อันนี้ Big Head ของใหม่นะ อันนี้ Transformer เพิ่งมาครับ Bumblebee กับ Optimus Prime เราซื้อเรียบร้อยแล้ว อยู่กรุงเทพเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็ของใหม่เพิ่งมาดัมโบ้
ว้าวดัมโบ้น่ารัก้มากเลย
ดัมโบ น่ารักมาก เราคงต้องจัดสักหนึ่งตัว
ใช่
ปูอัพได้ไหม
ปูอัพมีลูกโป่งไหม
ปูอัพไม่มีลูกโป่ง
<laughs> คือในหนึ่งกล่องมีสามตัวเลยเหรอคะหัว
อันนี้กล่องหนึ่งมีสามตัว
โอ้
ชู โอเคอันนี้เอาอันหนึ่ง
ค่ะ เยี่ยม <chuckles>